เอาครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ลายธงชาตินะครับ ขนาดเมตร 20 ก้านลานนะครับผม เหลือเทสกับตัดขอบผ้าครับ ตัวที่สาม เหลืออีกหนึ่งตัว เมตร 80 นะครับผม ของยโสธร พอแล้วครับมื้อนี้ สไตล์เลาะเล่นกินเฮ็ดส่ำนี้ก็พอนะครับผม บ่เร่งนะครับ งานพวกนี้เร่งบ่ได้นะครับผม มันมีเวลาของมันนะครับผม ถ้าเมื่อยคือพักเลย เดี๋ยวงานมันจะเสียนะครับ คือต้อง นี่นะครับผม การตรงการต่อ นี่ครับ ผ้าตาข่ายนะครับ เดี๋ยวเบิ่งด้านหลังครับผม <coughs> ตัวนี้ <coughs> โอ้ย เมากาวแล้วครับ ตัวนี้เป็นของนายอำเภอนะครับ <laughs> ผ้าเป็นผ้าตกกลางนะครับ ใส่ให้ แต่ก็บ่มีปัญหาครับ ขึ้นแน่นอน เบิ่งเนื้อผ้าละ แต่เป็นผ้าบางนี่ต่อบ่ได้เลยครับผม เป็นขนนะครับ เลือกผ้าที่เหมาะสมครับผม เรียบร้อยครับมื้อนี้ พักผ่อนครับ 4 ทุ่ม เวลากำลังดี 4 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่น ติดตัวใหญ่ครับ เมตร 80 สีดำล้วนครับ บ่ยากครับตัวนั้น เดี๋ยวจัดให้เพิ่นครับ เล่นลีลาจักหน่อยทั้งท้ายนะครับผม นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม มีเจ้าของหมดแล้วนะครับผม สำหรับ FC หรือครูบาอาจารย์ท่านใดที่สนใจที่ทักถามนะครับผม ก็แชทเข้ามาดีกว่านะครับผม คุยกัน หรือโทร 0616903993 นะครับผม เพิ่นถามเมตร 50 มีเจ้าของแล้วบ่ กะ ตัวนี้เป็นงานสั่งนะครับผม เลาะเล่นกินเฮ็ดตามสั่งนะครับ สี่โตนะครับผม ขอบคุณในความไว้วางใจนะครับผม ขอบคุณในความชื่นชอบในผลงานนะครับผม อ่ะ พักผ่อนครับมื้อนี้ มาตรฐานทุกงานหมาย มหาชัยแน่นอน